มีปัญญาได้ดีเพราะ
นายปรีดา โพธิ์ทา เกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสอง ประวัติการศึกษา ระดับการศึกษาสูงสุด ส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนพนาศึกษา จังหวัดอุบลราชธานี รวมอายุราชการ สี่สิบ ปี สาม เดือน คติและหลักการการทำงาน คิดดี พูดดี ทำดี
ประดิษฐ์ประดอย มากมายลูกศิษย์ลูกหา ประเสริฐนักหนา ขอบูชาคุณครูของเรา
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
ผมดีใจที่ได้เป็นศิษย์มตก
ดึงดาวด้วยมือ
ผมภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นครูที่นี่
ผู้สร้างผู้
เพราะโรงเรียนมัธยมตระการพืชผล เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล เป็นโรงเรียนดี
เราพบโคจรวิธี
โรงเรียนเด่น โรงเรียนดัง
ได้เรียนรู้วิธีส่งเสริม
สร้างนักเรียนให้เป็นคนดีคนเก่งของสังคม
ก็มี
ผมรักมตกครับ
แรง ให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
โอ้ยมีแต่ผู้งามๆเลยเนาะ ลองอรุณครับลองอรุณครับ ท่านรองอรุณครับเลือกใครดีครับเลือกใครดี ใครบอกได้ทำมา เอาหมายเลขไหนดีครับเบอร์รองก็มี เบอร์รองสามรองหนึ่งรองห้า โอ้ยเนาะ หาเมียเด้ โอ้ โซนบนครับโซนบน โซนลูกสองก็มี โอ้ยเป็นสีลม โอ้ จะสีเลือกไหนดี เอาไปจุ๊บเอาขวดข้างหน้าคู่ขวดข้างหน้าคู่สายยันอยู่ไหนครับ ขอเสียงคู่สายยันหน่อยครับ โอ้ย เออเมียไอ้เด้อเมียไอ้เด้อ เออเมียไอ้เด้อน้องเมียไอ้เด้อน้อง โอ้ย เอาไอ้เล่ไอ้เล่เอาไอ้เอาเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย อยู่โรงเรียนปริญญาอยู่บ้านกันรู้ตัวได้เอาไอ้เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซ้อมมาหนึ่งปีครับ ซ้อมมาหนึ่งปี
ไม่ต้องซ้อมค่ะนี่คืออาชีพค่ะไม่ต้องซ้อม
เฮ้ย เจ้ายังพ้นหลังไหลก่อนไปพ้น เฮ้ย
ข้างล่างไปด้วยกันได้นะคะ
โอ้ยตายเนาะคู่สายยันอยู่ไหนครับคู่สายยันครับ โอ้ยแจกกินเบี้ยนะครับแจกกินเบี้ยเนี่ย ซ้อมมาสองคืนครับ สุดยอดเลย
ขอเสียงปรบมือให้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
สุดยอดครับ